สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการทำโปรเจกต์ Arduino ที่เกี่ยวกับการเปิดปิดไฟด้วยระบบเซ็นเซอร์ของตรวจตรวจจับนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นบอร์ดโมดูลนะคะ ขยายฐานโลหะที่เชื่อมกับสองอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีสายไฟผู้ผู้แล้วก็ผู้เมียนะคะ แล้วก็จะมีหลอดไฟนะคะ เนี่ยค่ะแม่ฉันก็ได้เจาะไว้แล้วค่ะ เพื่อจะไปทำใส่โมเดลนะคะ แล้วก็จะมีสายสายไฟอะแดปเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เริ่มต่อกันเลยนะคะ ให้เอาสองตัวนี้นะคะ มาประกอบกันให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เรามาเริ่มสายแรกกันเลยนะคะ สายแรกนะคะ เราจะเลือกเป็นสายสีขาวนะคะ ให้เราสายสีไหนก็ได้นะคะ อันนี้นะคะให้เรามาเสียบคำว่า สายสีขาวนะคะ ให้เรามาเสียบตรงคำว่ากาวนะคะ ตรงนี้นะคะ เสียบไปอันแรกเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เอาตัวนี้นะคะ มาเสียบตรงตัวจับอันนี้นะคะ ให้มาถอดอันนี้ออกดูนะคะว่าคำว่ากาวค่ะ มันจะอยู่ข้างในเนี้ยค่ะ ว่าให้เราเสียบสายตรงไหนนะคะ แล้วก็จะดูนะคะว่ากาวมันอยู่ตรงไหน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรูแรกนะคะ แล้วก็ปิดไปเลยค่ะ ก็จะเป็นสายอันนี้นะคะ เสียบเข้าไปค่ะ เมื่อได้สายแรกนะคะ สายสีสองนะคะ เราก็จะเลือกเป็นสายสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ จะเลือกเป็นสายสีเขียว อันนี้นะคะ ให้มาที่คำว่ากาวเหมือนเดิมค่ะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ กาวรูที่สองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมาคำว่ากาวตรงบัตรอันนี้นะคะ กาว ตรงบัตรนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราก็เลือกมาอีกสายหนึ่งนะคะ เราเอาเป็นสายสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวผู้เมียนะคะ นี่ค่ะ ให้ให้คำว่ากาวเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เสียบลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ให้มาที่ไอ้ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้เสียบเป็นรูกลางนะคะ อันนี้มันต้องไขน็อตนะคะ สมมติว่าถ้าไม่ไขก็ได้ค่ะ เราก็แหย่เข้าไปเลยค่ะ ถ้าสมมติว่ามันแน่นพอค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็เสียบเข้าไปนะคะ ถ้าเป็นสายที่สี่นะคะ สายที่สี่เราก็จะเป็นสายสีแดงนะคะ สายสีแดงนะคะ เป็นผู้ผู้นะคะ เราก็เราก็จะมาใส่ตรงคำว่า ห้าโวลต์นะคะ ข้างหลังค่ะ ตรงนี้นะคะ หลังสายสีขาวค่ะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ เสียบเข้าไปแล้วนะคะ ให้เอาสายสีแดงนะคะ มาเสียบตรงคำว่า U V C C นะคะ ถอดออกเหมือนเดิมค่ะ ดูค่ะ V C C ก็จะเป็นอันแรกนะคะ เนี่ยค่ะ อันแรกตรงนี้นะคะ อันนี้เราค่อยใส่ก็ได้ค่ะ ก็เป็น V C C ตรงนี้ค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เมื่อสายอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเลือกเป็นสายสีส้ม สายสีส้มก็ไปตรงที่ ห้าโวลต์เหมือนกันนะคะ ห้า วี ค่ะ ไปที่หลังสายสีเหลืองนะคะ เสียบเข้าไปลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะไปที่ตัวนี้นะคะ V C C นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้ไปที่ V C C